Seeing eyes of mine, what do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes.
ครัวหน้าบ้านByนิรันดร์นะเจ้า วันนี้มาเป็นพิธีกรสำรองเนาะอ่า เพราะว่าวันนี้ครัวหน้าบ้านเป็นว่าขอแบบ เปิดเปิดคลิปเพื่อหน่อยนะคะเนาะวันนี้นะเจ้าเราจะมานำเสนอเมนูแกงบะแปบเจ้า แกงบะแปบนี่นะคะ คือบะแปบบอกฮู้ว่าทางภาคอีสานภาคใต้ภาคกลางเปิ้นฮ้องว่าอย่างเนาะแต่ภาคเหนือเปิ้นฮ้องว่าบะแปบเนาะแล้วก็ที่สำคัญคือ เห็ดลมค่ะเห็ดลมนี่ โคตรหนุ่มนะคะ ดูเสียงค่ะ <laughs> ตุ๊กตุ๊กตุ๊กแต่เราจะมีวิธีทำเนาะว่าเราจะเอามาแกงเนี่ยเราจะย่างใดเนาะมันกินได้เนาะและ ที่สำคัญขาดไม่ได้คือปลาแห้งค่ะ ปลาแห้งนี่ก่อนเราจะเอามาแกงนี่เราต้องเอาไปจีไฟนะคะให้มันหอมๆเนี่ยค่ะ คือหัวใจสำคัญของมันมันจะหอมๆเนาะส่วนน้ำพริกอ่าน้ำพริกที่เรา โขลกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะทำค่ะมาดูเลยค่ะเนี่ยค่ะ มันก็จะมีพริกแห้งหอมเตียมกะปิและ ที่สำคัญเนาะควรน้ำมันเปิ้ลมากค่ะถั่วเน่าแผ่นค่ะใส่ไปเรียบร้อยตำโคกเรียบร้อยค่ะ และเราจะมาทำเห็นเมนูหนึ่งก็คือเมนู ผัดผักบุ้งค่ะ อันนี้เป็นเมนูเสริมเนาะเราวันนี้เราจะทำง่ายๆแค่สองเมนูนะคะเนาะส่วนวิธีการทำเดี๋ยวเรารอครัวหน้าบ้านเปิ้นมาเนาะเดี๋ยวเปิ้นจัดการอย่างเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็มาพร้อมเสิร์ฟรอดูว่ามันจะเป็นอย่างไรเนาะค่ะไปติดตามกันเลยเจ้า
ครับผมอ่าช่วงเวลาตะกี้นะครับพอดีอ่าคือช่างภาพเปิ้ลมาเกินนะในส่วนของอ่าเปิดคลิปฮื้อนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าอู้กันไวๆไปเร็วๆนะครับ พอเร็วๆเขาอย่างว่า ยอดซับหายเร็วๆอ่ะโอเคครับปลาแห้งนี่สูตรของเปิ้ลก็คือช่างภาพได้บอกไปแล้วต้องไปย่างไฟก่อนนะครับ ส่วนอ่าเห็ดลมนะครับ ที่บอกว่ามัน ตะกี้บอกว่ามันแข็งโป๊กมันก็ประเดี๋ยวนี้เขาไปทำมาให้มันเป็นอ่อนนิ่มแล้วนะครับ ก็เหลือแต่ว่าวันนี้ก็จะทำ น้ำพริกโขลกเองเรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็จะทำสองเมนูนะครับ เมนูหนึ่งก็จะคือ แกงบะแปบนะครับ ใส่ปลาแห้งใส่เห็ดลมนะครับ และเห็นเมนูหนึ่งก็คือจะผัดผักบุ้งนะครับ อาจจะมีน้ำพริกกะปิตัวนะครับอ่ะโอเคครับ เดี๋ยวไปตัวชมกันในห้องครัวสักแป๊บหนึ่งเลยนะครับ ถึงเวลาลงไม้ลงมือกันแล้วนะครับ จัดหนักแล้วนะครับ ปลาแห้งครับหม้อน้ำเดือดแล้วใส่ไปเป็นตัวเลยครับเราแช่ไว้เพื่อน้ำซุปมันขึ้นนะครับ จริงๆผม อ่าจะขออนุญาตใส่เห็ดไปตัวเลยนะฮะเพราะว่า เห็ดเนี่ยเอาไปแช่น้ำนะครับมันอาจจะ มันอาจจะยุบตัวมาแต่ว่าเดี๋ยวผมกลัวว่ามันจะบะเปื่อยนะครับอ่าเอาใส่ลงไปพร้อมกันเลยนะครับอ่าส่วนบะแป๊บใส่ทีหลังนะครับ น้ำพริกมาแล้ว
แกว่งไปแกว่งมาตกเห็นแล้ว
อ่า ใส่น้ำพริกไปแล้วนะครับโอ้ร้อน หม้อเดือดโมโหมาก อืม อืมดูครับ อ่าโอเคน้ำซุปมันได้เรื่องแล้วเดี๋ยวสักกันก็คือรอมันเดือดได้ตี้นะครับถ้ามันเดือดได้ตี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่บะแปบลงไปนะครับใส่บะแปบลงไปแล้วก็เดี๋ยวมันจะมี นี่เลย ครับ ต้นหอมผักชีนะครับแต่ใส่น้อยเดียวมันจะใส่ถึงหมดนะใส่น้อยเดียวนะครับเพราะว่าอันนี้ซื้อมาเป็นนี้ถูกแล้วนี่อันนี้สิบบาทถูกละนะครับก็ใส่ลงไปน้อยเดียวแล้วก็ปรุงรสปรุงอย่างก็ถือว่าเซตเป็นพิธีของการแกงบะแปบนะครับ แล้วก็เออ เดี๋ยวจะผัดผักบุ้งแล้วก็น้ำพริกกะปิ อันนี้คงไม่ได้ถ่ายทำนะครับก็จะตำตำคนเดียวอยู่หลังนี้แล้วก็เดี๋ยวเราไปจัดโต๊ะกินกันเลยนะครับเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ ครับผมประเดี๋ยวนี้ก็พร้อมเมนูเราเรียบร้อยหมดแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราก็จะชิมกันเลยนะครับเดี๋ยวจะให้ช่างภาพเพิ่นเอาไปให้ดูหน่อยสักกำนิก้าเนาะครับผมเดี๋ยวช่างภาพเอาไปเอาไปให้เอ่อ เอฟ ซี ดูหน่อย ว่าหน้าตามันเป็นอย่างไรนะครับแต่ถ้าดูแบบชัดเดี๋ยวเขาขึ้นทางบนให้นะครับ อ่าโอเคเอามาก่อนนะครับ อ่าอันนี้กับผักบุ้งนี่กะ ผักบุ้งนี่ของอันช่างภาพโดยตรง <laughs> ช่างภาพเป็นทำโดยตรงนะครับเอาโอเคที่เหลือเดี๋ยวภาพเอาโชว์ข้างบนนี่นะครับเดี๋ยวเขานั่งกินกันเลยครับผมเชิญเลยครับผม อ่ามากินด้วยกันครับชิมด้วยกันนะครับตะกี้อู้วัน อู้ค้างไว้เนาะ เอ่อยอดซับหาย หายไปสิบ สิบปลายนะครับ หายติ๊กติ๊ก กว่าจะทับกว่าจะมีคนมาติดตามทีวันละคนสองสามคนนะครับ พอถึงสิบสิบปุ๊บหายไปซาว อ่ะโอเคครับเดี๋ยวมาชิมด้วยกันเลยนะครับ นี่น้ำพริกกะปิ อืม พริกกะปินี่ลำแต่น่ะ มันนั้นนั่นไง ผักบุ้ง ต้องใส่ใจมือเลยเนาะ มือเนาะ เอา กินข้าวด้วยกันครับวันนี้กินข้าวเร็วเนอะวันนี้หกโมงไปกันนะประเด็นนะ มันจะถึงหกโมงแต่ดี วันนี้อ่าไปหาหมอเลยครับ ไปหาหมอปิกแม่ก็เลยเตียน คลิปเมื่อคืนนะว่าจะไปหาหมอนะครับไปหาหมอปิกแม่ก็เลยมาทำกับข้าวกันกินไว้นะครับ แค่ได้น้ำพริกกะปิเนี่ย ใส่นี่ บอก ผัดผักบุ้งนี่ฝีมือของอันช่างภาพเปิ้ล กำใหญ่ๆครับเนี่ย อืม เฮ้ยหน่อ หน่อต้ม สุดยอด อืม กินกันกินข้าวด้วยกันนะครับพี่น้อง เพื่อนๆทุกคนครับ โอ้โห แกงบะแป๊บ ใส่ปลาแห้ง ครับ อืม อืมเผ็ดหน่อยแต่พอดีหน่อย ช่างภาพบอกว่าห้ามใส่อย่างเพิ่มแล้วดีกว่า ก็เขาปรุงจับแล้วไหมก่อนปรุงรสจับแล้วคุณนะ อ่าเขาปรุงรสจับแล้วนะครับ มันยังมาห้ามเขาบอกว่าห้ามใส่อย่างเพิ่มดีกว่า
เอาอย่างดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจ้า
เอาเบสซิงเจ้าเจ็ด
เบสิงค่ะ
เจ็ดเจ้า
เจ็ดกระป๋อง
เจ็ดขวด
เจ็ดขวด เบสิงเจ็ดขวด
นี่ครับ เฮ็ดเฮ็ดเตียนซอยๆกันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
เอาน้ำแข็งสองถุงสองร้อยสิบบาทสองถุง
กินได้ครับ
เจ้า
อืม
โอเคแต่เดี๋ยวเขา
อืม
เล่นเหรอ
จะได้กินแล้ว อันนี้คืออย่างวะ
ได้เงินอ่ะ
น้ำพริกกะปิ
ถ้าเราเจอแล้วเขาก็จะได้เบอร์นี้ลงมาถึงพันหนึ่ง
อันนี้อันนี้
อันนี้มันใส่กระป๋องมาก่อน
เสียงโชคดูได้
ลองดูก่อนนั่งลองดูนะ
ร้อยเก้า
เลิกเลย
อ๋อมันมีห้าเบอร์
ใช่ถุงละซาวเนาะ
เดี๋ยวพี่เบอร์
เออ
ผักบุ้งลำเลย
อุ้ย
อันนี้ออกผสม
เอาเอาละคนละเบอร์
อ๋อคนละเบอร์เหรอ
สี่สองเบอร์สองเบอร์นะน้อง
อ๋ออันนี้มาเกี่ยวพี่เหนียวพวกใจเอง
ๆโอเค น้ำแข็งมาค่ะ
เหนียวมันเป็นเรื่องเขา
นี่ จานนี่สี่ร้อยสี่สิบ
กับน้ำแข็งมาพี่เนาะ
เจ้าค่ะ
นี่เป็ด
นี่สี่ร้อยสี่สิบเนาะ
ครับ
ลองลอง
แป๊บนึงเนอะ
เอาเริ่มไปยังเข้าไปเลย
อันนี้เราเบอร์ครับสองครับ
เจ้าสี่ร้อยสี่สิบ
อ๋อพี่นั่นเขามาถามอย่าง
เจ้าเดียวนะคะ
อ๋อมันมีหลายอันนู้นนี่ข้างใน
โดนขีดมาได้
โอ้แปล ผักมันดีเนี่ย
แป๊บนึงเด้อ สี่ร้อยสี่สิบ
นี่ครับ
หนึ่งหกก็จะโอ้
ของกินเมืองเมืองของกินแล้ว
เอาใช่ โอ้ยใหญ่เลย
เออหนึ่งหกเก้าสามนี่หนึ่งหกเก้าหก
เมืองเหนือครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้ทอนห้าร้อยหกสิบนะคะ
ลอง ข้าวร้อน
จ้ะ
เหลือน้ำแข็งเอาอย่างก็ค่ะอ๋อเราใส่มันจะน้ำแข็งด้วย เอาเลขนอก
ครับ ที่สองนี่ก็
ปลาแห้งครับเนี่ย
มีเบอร์สามไม่แทรกครับพี่
อ๋อ
ที่เราบันไดไปเลย
ห้าสิบเจ็ด
โอ้อันนี้จะได้
หอมล้อมนะเจ้า ห้าสิบเจ็ดทอนสี่สิบสาม
เอออะไรมาไหม หนึ่งเจ็ดมันเดินไหม มีหนึ่งแปดหนึ่งเก้า
เลขท้ายสองตัว
หนึ่งหก
เจ้าขอบคุณค่ะ
หนึ่งเจ็ดไปแล้ว
ไม่เลขท้ายสองตัว
เรียกโถลงหนึ่งเจ็ด
เอากุ้งหรอ
หนึ่งสามเจ็ด
อืมดูไว้ไว้กัน
ชอบ ไอ้น้ำพริกเนี่ย
โอ้ยสองมันเนี่ยพวกสองมันมีอ่ะ
โขลกเองทำเอง
โอ้ยสองสองมันมีที่สองทำไมจะใส่เยอะโอ้
น้ำพริกกะปิ อร่อย
เดี๋ยว อะไรอ่ะ
ได้
เนี่ยเลขสอง
อืม อืม เนี่ยครับ มันอร่อยแบบเมืองเมืองซึ่งว่าบางท้องที่อาจจะไม่มีกินครับเพราะว่าถ้าผมไปอยู่ที่อื่น ผมเคยไปอยู่กรุงเทพเคยไปอยู่ภาคใต้ มันมีกินครับไปซอกกินนี่เจ๊อี้มันมีกินนะ
ลงค่ะ
อืม
เอาสิ่งชุดใหญ่กว่า
รุ่นใหญ่
ร้อนๆครับ อืม อ๋อ สุดยอด
ร้อยห้าสิบเนาะ
ก็มีอยู่
เจ้าสแกนเลยค่ะ ห้าศูนย์ เงินเปล่าจ้ะ
เนี่ยอันนี้แบบแบบแปบเป็นแบบแปบเมืองถ้าเป็นแบบแปบไทยมันจะ คือแบบแปบไทยนี่มันจะใหญ่แบบแปบเมืองมันจะน้อย
เจ้าค่ะ
แล้วเนี่ยหวาน
ค่ะขอบคุณค่ะ
อืม อืม
ลูกค้ามา
ช่างภาพ ช่างภาพตัดตอน โอ้หล่นให้ละ เจ็บ ไปอันนี้เป็นเจอี ครับกินด้วยกันครับ อืมอืมอืม เอาน้ำหม้อไปแล้ว วันนี้ไปตลาดมาก็คุ้มค่านะครับเพราะว่าบะแปงมันถูกมากนะครับถุงหนึ่งซาบาท ไปแปลงกับปลาแห้ง <laughs> แปลงกับปลาแห้งไปเหี่ย โอ้ย
ไม่มันขึ้นไม่เกี่ยว
ไอ้จริงๆมันต้องใส่อันบะเขือซอยบะเขือบะเขือบะเขือหั่นนะครับจริงๆต้องใส่บะเขือหั่นหั่นเห็นหน่อย พอดีว่าเขามีเห็ดลมแล้วเป็นไฮไลท์ของมันแล้วไง คือมันเป็นกู้กันขนาดเลยครับถ้าบะแปบแกงใส่อันเห็ดลมเนี่ยนะเห็ดลมแห้ง เอาไปเพื่อนว่าเอาไป แช่น้ำให้มันมัน ให้มันอ่อนให้มันใกล้นะครับเขาก็มาซอยซอยครับ
ไก่
ตอนที่อัน ช่างช่างภาพเพื่อนแนะนำมันแข็งโป๊กเลยไหมครับ พอผมมาไปแช่น้ำแล้วเอามาหั่นปุ๊บมันจะนิ่มครับแล้วเราก็กิน ครับเป็นการ ถนอมอาหารของภาคเหนือนะครับ ก็เก็บเก็บไว้กินมันเมื่อนะครับเพราะว่าเห็ดลมมันทีปีงอกเดียวไง ก็เก็บไว้กินกันนะครับ อืม ไม่กินกินผมเป็นคนที่กินข้าวเวยนะกินข้าวเร็วนะก็กินจำไงกินกันเร็วก็ต้องอ่ะ น้ำบัตตุมครับ รสชาติเหมือนเดิม ในในหม้อมีไปเลยนะ สดเรียวๆอืม
ไฮโอบจิ ถ้าเพชรปลาดุกยังมีอยู่นะคะ
ผัดพริกปลาดุกอ่ะยันนักเนี่ย
ผัดเยอะเกิน
ทำกิโลป่ายครับ กิน เมื่อคืนคิดเมื่อคืนไหมครับ
อืมโพสต์เมื่อเช้า
มากินตอนเช้า ยังเหลือมาถึงแมลงนะครับ แต่ถ้าแรงนี้มันมีใครกินก็เขาจะเอาขว้างละนะครับ ก็คือทำแต่เดียวทำให้มันคุ้มไปเลยครับทำแบบ เพราะว่า มันก็คุ้มค่าครับ ถ้าว่าทำเมนูนึงกินได้สองสามมื้อนะครับ มันก็เป็นอย่างที่ว่าเป็น เออเขาเขาเอาเมนูนี้กับเมนูนี้มาใส่กันก็กินได้สองสามเมนูก็ทำให้รสชาติการกินข้าวมันดูว่ามันจืดๆดีกว่าเขาทำแค่เมนูเดียวนะครับ ก็เก็บไว้ตามทำกินได้ครับ เอากำเอา อันนี้กำนี่ในอันแบบแบบก็ให้ลมล้วนๆนะครับเนี่ย อืม น้ำ เข้มข้นขนาดเลยเนาะ หอม หอมปลาแห้ง เอาอย่าไปคิดนอกครับน้องเพราะว่า ผมยิ้มแล้ว <laughs> ใช่ไหมเป็นมัวยุ่งกับลูกค้าลูกค้ามาซื้อของนะครับอ่ะครับผมก็ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้นะครับสำหรับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับการทำกับข้าวพื้นเมืองนะ ครับก็ยินดีครับสำหรับ ที่เขาได้มาอยู่จุดนี้ในการทำ YouTube นะครับอย่างไรก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับอ่าที่เข้ามาสนับสนุนเข้ามากดไลค์กดแชร์หรือว่าเข้ามาติดตามผมนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็น อย่างที่ เมืองเมืองบ้านบ้านมากๆก็มีน้ำพริกกะปิผัดผักบุ้งแกงบะแป๊บ และอันนี้เอ่อผัดเอ่ออย่างก็เป็นตะคืนอะไรอย่างก็ ใช่แบบว่า
ผัดเผ็ดปลาดุก
ผัดเผ็ดปลาดุกใส่กะทินะครับ เยี่ยมเลยครับโอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับ